สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่เคจิกับป๊าป๊าออกมาข้างนอกกันสองคนค่ะ คุณปู่กับเคจิขอรออยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือแม่เคจิจะมาช้อปปิ้งมาจ่ายตลาดที่ห้าง Costco ค่ะ พอดีว่าสาขานี้อยู่ติดกับ outlet นะคะ แม่เคจิก็เลยแวะมาเดิน outlet แป๊บนึง แล้วก็รู้สึกหิวค่ะ ก็เลยมานั่งคาเฟ่ที่ outlet หาอะไรรองท้องก่อนไปช้อปปิ้งที่ Costco นะคะ และเมนูที่เราเลือกคือแพนเค้กผลไม้ค่ะจานใหญ่น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่เทียบกับหน้าป๊าป๊า หน้าป๊าป๊าเล็กไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Costco แล้วนะคะ ตั้งใจจะมาซื้อผงกาแฟของ Starbucks ค่ะ แต่ว่าตกใจราคานิดนึงนะคะ คือขึ้นมาเยอะมาก ปกติเนี่ยก็คือ สามร้อย กับ สี่ร้อย บาท แต่ตอนนี้ก็คือ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ตอนนี้สินค้าที่ Costco ราคาขึ้นทุกรายการก็ว่าได้ค่ะแล้วแม่เคจิก็ตั้งใจมาซื้อข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวหอมมะลิจากไทยค่ะ ถุงละ แปด กิโล คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคานี้ถ้าซื้อร้านอาหารไทยจะได้แค่ ห้า กิโลค่ะ แต่ถ้าซื้อที่ Costco ได้ถึง แปด กิโลเลยนะคะ ให้ป๊าป๊าแบกไป หนึ่งถุงค่ะ และนี่ก็คือของที่เราหยิบมากันวันนี้นะคะ ตั้งใจจะมาซื้อน้ำด้วยค่ะ น้ำดื่มที่นี่ก็ราคาถูก แต่ว่าของหมดไม่เหลือสักแพ็คเลยนะคะ มาวันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ของอะไรกลับบ้านเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือซอสมะเขือเทศออร์แกนิกนะคะ ที่บ้านเราเนี่ยชอบทานข้าวห่อไข่กันมากๆ แม่เคจิก็เลยซื้อแบบแพ็คใหญ่แบบนี้ไปเลยค่ะ ซื้อหนึ่งครั้งทานได้เป็นปีเลยนะคะ พอกลับถึงบ้านป๊าป๊ากับเคจิก็ชวนกันทำป๊อปคอร์นค่ะ เคจิเขาบ่นอยากจะทานมาหลายวันแล้วนะคะ ก็คือตอนที่เขาไปเรียนพิเศษเนี่ย แล้วเดินผ่านโรงหนังค่ะ ได้กลิ่นป๊อปคอร์นโชยออกมา เขาก็เลยบอกว่าอยากจะทานป๊อปคอร์นจังเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปดูหนังแล้วก็เข้าไปซื้อไม่ได้ ป๊าป๊าเขาก็เลยซื้อเม็ดข้าวโพดมาให้ทำที่บ้านค่ะ ก็จะเป็นการทำป๊อปคอร์นครั้งแรกของป๊าป๊ากับเคจินะคะ ส่วนคุณปู่เคยทำแล้วค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ ก็เลยสอนป๊าป๊ากับเคจิว่าให้ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำมันลงไปปิดฝาแค่นี้ก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะคะ
油やめた方がいい。そうしなきゃ跳ねちゃうからな。いった。
โอ้โอ้始まった。
見えない。ああ。
<laughs>
あー、火が強くなってきた。
何の味？バター味？
バター味で食べたい。まだある？ポップコーン。
まだできる。
まだこれある？
いや、わかんない。
おー、すごいすごい。早いね。すぐできる。 <laughs> パパ楽しそう。
うんうん。
わー、すごい。
すごいね。
どうしたパパ？
重い。
重い？
結構あるの、もうパンパンだよ、これ。
うん。
もうやばいよ、これ。
うん。
どうする？
多分下の方にまだできてないのがいっぱい。
だいぶ上がってきたもん。
うん。
これでもちっちゃいんだね。
うん。
だから半分ずつ方がいいじゃない？
だいぶ。そうかもね。
うん。
うん。
次からはね。
そう。これや。
あ、できた。
おお、
おお。
お、待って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 、まだまだ。
食べてみな、これ、一個。
食べてみて。
ねえ、食べたい。
はい、食べてみて。いただきます。
うん。
まだ味がない。
あ、塩かけなきゃ。
味ないね。
硬い。バターだから。
あ、美味しい。塩効いてる。
うん。
もっとかな。
あ、塩効いてて美味しい。
うわあ、もう塩ついちゃったよ。ほら。
ระหว่างที่ทุกคนกำลังอร็ดอร่อยกับป๊อปคอร์น แม่เคจิก็แวบเข้ามาในครัวเพื่อเตรียมทาโกยากิค่ะ ก็จะเป็นทาโกยากิที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ แม่เคจิก็หั่นกะหล่ำปีให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อมาก็มาเตรียมแป้งกันค่ะ แป้งนี้ก็เป็นแป้งสำเร็จรูปสามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ เพื่อความอร่อยแม่เคจิก็จะชั่งตวงวัดให้ได้ตามสูตรที่เขาเขียนไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เท่านี้เราก็ได้แป้งพร้อมทำทาโกยากิแล้วค่ะ แต่สูตรบางทีก็ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะคะ แม่เคจิก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาค่ะ ก็คือถอดจากสูตรข้างซองนะคะ แล้วก็มาคิดคำนวณเอาแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับตอนที่แม่เคจิผสมยานะคะ ก็เอามาใช้ในการทำอาหารได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นอาหารเย็นของเคจินะคะ เคจิเขาไม่ทานทาโกยากิ แม่ก็เลยย่างปลาให้เขาค่ะ เคจิเขาชอบทานปลาแซลมอนย่างมากๆเลยนะคะ พอย่างเสร็จก็จะมาแกะให้เคจิค่ะ เพราะว่าเคจิยังแกะไม่เป็น เดี๋ยวก้างจะติดคอนะคะ แล้วก็จะใส่โชยุลงไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยเค็มอยู่แล้ว
うーん。行きたくないかな。いや、ご合目まで。
ああ、綺麗。
あ、上手上手。
ปิดเทอมนี้เคจิก็มีการบ้านเหมือนเดิมนะคะ เขาระบายสีหน้าปกของการบ้านแล้วก็เอามาให้แม่ดูค่ะ เขาระบายได้สวยจริงๆนะคะ ไม่ได้แกล้งชมนะ คุณปู่ก็ชมค่ะ เคจิเขาน่าจะมีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปแล้วก็ระบายสีนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือการวาดรถไฟค่ะ ชอบวาดรถไฟตั้งแต่สองขวบนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาทำเมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ก็คือทาโกยากินั่นเอง กว่าจะถึงเมนูนี้ก็เริ่มจากป๊อปคอร์นนะคะ เสร็จแล้วคุณปู่กับป๊าป๊าก็ย่างเบคอนกับไส้กรอกทานกัน ต่อด้วยย่างเกี๊ยวซ่าค่ะ กว่าจะเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายก็น่าจะใกล้อิ่มกันพอดีค่ะ วันนี้คุณปู่ก็อยากจะโชว์ฝีมือค่ะ เป็นเมนูเดียวนะคะที่คุณปู่สามารถช่วยได้ นี่ก็ช่วยหย่อนทาโกลงไปค่ะ มีการนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึง สิบแปด หลุมค่ะตั้งแต่คุณปู่มาอยู่กับเราเมนูมื้อเย็นก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็จะมีแม่เคจินะคะ ที่บางครั้งทานส้มตำบ้าง ทานของเผ็ดๆบ้างนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ป๊าป๊าคุณปู่แล้วก็เคจิเขาก็จะทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนๆกันค่ะ เตรียมอาหารครั้งหนึ่งก็สามารถทานได้ทั้งสามคนเลย แม่เคจิก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากค่ะ แต่แม่เคจิติดอาหารไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารไทยทานเองทุกวันค่ะ ขนมครกฝีมือคุณปู่เสร็จแล้วนะคะ จานนี้ของแม่เคจิเองค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เคจิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คุณปู่แล้วก็ครอบครัวเคจิด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ